การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ โดยใช้ท้องถิ่นเป็นฐาน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม สู่ซอฟต์พาวเวอร์ของกรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2 จึงเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนการสอน โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ในการสืบค้นหาความจริง และพิสูจน์ข้อมูลโดยใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ เพื่อให้การจัดการเรียนรู้มีความหมาย สร้างความน่าสนใจ และได้ลงมือปฏิบัติจริง การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยใช้ท้องถิ่นเป็นฐาน จึงเป็นการเรียนรู้ที่ใกล้ตัวผู้เรียนทำให้ผู้เรียนได้ผ่านประสบการณ์ และสถานการณ์จริงได้ การจัดการเรียนรู้จึงมุ่งเน้นการเชื่อมโยงเนื้อหา ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะที่ดีที่ผู้เรียนจะเกิดขึ้น ดังนั้น การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ โดยใช้ท้องถิ่นเป็นฐาน เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม สู่ซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของไทยอย่างแท้จริง วิธีการดำเนินงาน การขับเคลื่อน การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ โดยใช้ท้องถิ่นเป็นฐาน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม สู่ซอฟต์พาวเวอร์ของกรุงเทพมหานคร โดยใช้กรอบแนวคิด Smart Bangkok ในการขับเคลื่อนหลักสูตรสถานศึกษา บูรณาการการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ประวัติศาสตร์เป็นแกนหลัก และจัดการเรียนรู้ผ่านรายวิชาต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เชื่อมโยงกัน เพื่อนำไปสู่ซอฟต์พาวเวอร์ของกรุงเทพมหานคร โดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ คณะทำงานจัดทำแนวทางการขับเคลื่อน การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ โดยใช้กรอบแนวคิด Smart Bangkok ในการขับเคลื่อนหลักสูตรสถานศึกษา บูรณาการกับการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เป็นแกนหลัก กับรายวิชาอื่น ๆ ได้แก่ ภาษาต่างประเทศ และเทคโนโลยี เป็นต้น จัดงาน BKK2 Sustainable Education Forum 2023 เพื่อประกาศจุดเน้นให้สถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ ให้หัวเรื่องการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ โดยใช้ท้องถิ่นเป็นฐาน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม สู่ซอฟต์พาวเวอร์ของกรุงเทพมหานคร ประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาครูหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ และครูผู้สอนประวัติศาสตร์ ทุกโรงเรียนในสังกัด พัฒนาครูให้สามารถจัดทำสื่อการสอนประวัติศาสตร์ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ด้วยสื่อดิจิทัล นิเทศ ติดตาม โดยสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบนิเทศภายในโรงเรียน ในการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ โดยใช้ท้องถิ่นเป็นฐาน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม สู่ซอฟต์พาวเวอร์ของกรุงเทพมหานคร ส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมคัดเลือกหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ โดยใช้ท้องถิ่นเป็นฐาน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สู่ซอฟต์พาวเวอร์ของกรุงเทพมหานคร ผลการดำเนินการ ผู้เรียนมีความรักและความภาคภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทย สามารถสร้างความเข้าใจและสืบทอดประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นและชาติ และมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง รวมทั้งสามารถนำไปบูรณาการกับการประกอบอาชีพในท้องถิ่นของตนได้ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการพัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิด Smart Bangkok ครูที่ได้รับการพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ในการขับเคลื่อนหลักสูตรสถานศึกษา บูรณาการการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เป็นแกนหลักกับรายวิชาอื่น ๆ ได้แก่ ภาษาต่างประเทศ และเทคโนโลยีเป็นต้น นอกจากนี้ครูได้รับการนิเทศติดตาม โดยพัฒนาระบบนิเทศภายใน เพื่อปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนเชิงรุก Active Learning โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ สถานศึกษา ทุกโรงเรียนมีการขับเคลื่อนหลักสูตร สถานศึกษาบูรณาการการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เป็นแกนหลักกับรายวิชาอื่น ๆ มีการจัดทำคำอธิบายรายวิชา ให้สอดคล้องกับความเป็นมาของท้องถิ่น มีโครงสร้างรายวิชาบูรณาการประวัติศาสตร์ และความเป็นมาของท้องถิ่น สู่ซอฟต์พาวเวอร์ของกรุงเทพมหานคร ตามบริบทของแต่ละวิชา มีหน่วยและแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของทุกโรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีครูต้นแบบ และมีหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ โดยใช้ท้องถิ่นเป็นฐาน และมีสื่อวิดีโอ และแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ได้แก่ สถานีรถไฟหัวลำโพง เขตปทุมวัน วัดมหาบุตร เขตพระโขนง ชุมชนไทยมอญ เขตคลองสามวา ประวัติศาสตร์ไทยพุทธ มุสลิม เขตหนองจอก สนามบินดอนเมือง เขตดอนเมือง และเจ้าพระยาบดินทร์เดชา เขตวังทองหลาง